พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่สิบ กาเมสุมิจฉาจารตอนที่สอง
อร่อยจังเลย
อร่อย
ว้าว
ดูสิ
อะไรน่ากินนะ
อืม อืม
เออ
อะอะได้เวลาปรุงบะหมี่เผ็ดระเบิดสูตรพราวแล้ว ข้าชอบเผ็ดข้าชอบเผ็ดข้าชอบเผ็ด ทุกคนต้องกินเผ็ดตามข้า
เอาเอาไปคนละชามอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เผ็ดกันให้ระเบิดเลย
ดีมาก เจ้าชอบเผ็ด คนอื่นก็ต้องชอบเผ็ดด้วย ใส่เข้าไปอีก ข้าสะใจ ยิ่งเผ็ดยิ่งแสบปาก ข้ายิ่งเบิกบานใจ <laughs>
ใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีกโอ้ยเผ็ดเผ็ด ขอน้ำขอน้ำเอ้ยเผ็ดจะแย่แล้ว
แสบปากไปหมดแล้ว
นั่นเครื่องอะไรน่ะกัน
เครื่องส่งคลื่นแทรกทำให้คลื่นแทรกทั้งภาพและเสียงได้เดี๋ยวข้าจะทำให้ดู นี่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 กดตรงนี้กดตรงนี้ เจ้าจงตามข้ามา ข้ามีเพลงที่เพราะที่สุดในโลกให้เจ้าฟัง
ใครน่ะ
เพลงเพลงนี้จะทำให้เจ้ามีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นเพลงที่ไพเราะที่สุดในโลก ถ้าอยากฟังเดินไปที่สวนหินหลังโรงเรียนสิ
อุ้ยไม่เอาหรอกสวนหินนั่นห้ามเด็กเข้าข้านั่งดูรูปฟังเพลงอยู่ตรงนี้สบายใจกว่า นี่ก็ดี โอ้ยนี่ก็หล่อ
อืม
มาเถอะหน้าคนสวย ข้าจะให้เจ้าถ่ายรูปกับข้าและเพื่อนๆจนกว่าจะพอใจเลย
อุ๊ยตายแล้วนักร้องนำวงโปรดของข้าข้าอยากถ่ายรูปกับทุกคนเลยอะ
ถ้าเจ้าตามมาข้ามีน้ำหอมทุเรียนพันปีที่หอมที่สุดและมีก๊อกกิล่าที่ขนสวยนุ่มที่สุดให้เจ้าด้วยนะ
ตามไปสิข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรที่น่าดูน่าฟังน่าดมน่าสัมผัสมากกว่าที่เจ้าเคยเจออีกบ้าง
ก็ได้ก็ได้ข้าจะตามไปดู
นั่นข้าเห็นปีศาจอยู่ใกล้ๆพาวอีกแล้ว
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา
ฉายาปีศาจจอมลุ่มหลงชื่อจริงกาเมสุมิจฉาจารนิสัยชอบชักจูงให้หลงไหลในกามคุณทั้งหลายทำให้ล่วงละเมิดผู้อื่นผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกาย
เพราะเจ้าปีศาจจอมลุ่มหลงนี่เองพราวถึงเป็นแบบนี้
รีบไปดีกว่าได้ถ่ายรูปกับหนุ่มหล่อ
รีบตามไปช่วยก๊อกกิล่าของเจ้าที่สวนหินหลังโรงเรียนเร็วน้อยนา ข้าจะล่อให้พราวเข้าไปในนั้นที่นั่นคนน้อยคงไม่มีใครเห็น
แล้วพราวจะไม่หลงทางหรอกกัน
ไม่หรอกข้ามีเครื่องมือที่ระบุตำแหน่งของทุกคนได้ใครอยู่ตรงไหนข้ารู้หมด
สุดยอดเจ้านี่เก่งจริงๆ
ศิลาเจ้าปันเจ้าไปช่วยน้อยหน่านะส่วนข้าจะนั่งคุมเครื่องส่งคลื่นแทรกอยู่ตรงนี้
ได้เลย
ไหนล่ะเพลงที่เพราะที่สุดในโลกไหนไอดอลสุดหล่อของข้า ไหนล่ะน้ำหอมทุเรียนพันปีน่ะยูฮู เจ้ากอกกิล่าเจ้าอยู่ไหน
กันพวกข้าเจอตัวพราวแล้วจะลงมือปฏิบัติการเดี๋ยวนี้
รับทราบ หาแย่แล้ว หืม
เออกันข้าไม่ได้ตั้งใจนะ
โธ่ หมดกันเครื่องพังหมดแล้ว
เร็วเจ้าปัน
โอ๊ย
ใครนะ
พราวเอากอกกีล่าของข้าขึ้นมาเถอะ
ข้าไม่ให้หรอกนี่ของของข้านะ
ข้าก็ไม่ให้นี่สัตว์เลี้ยงของข้านี่เอาคืนมานะ
อะไรเล่า ฮะ
ฮะ
กอกกีล่าหนีไปแล้วนี่กลับมานี่นะ
ไม่นะกอกกีล่าของข้ารีบตามไปช่วยเถอะ
เดี๋ยวศิลาถ้าเราเข้าไปกันหมดใครจะติดต่อกันล่ะเดี๋ยวก็หลงทางกันหมดนี่หรอกกันได้ยินแล้วตอบด้วยกัน ได้ยินข้าไหมทำไมไม่มีเสียงอะไรเลยล่ะ
แย่ละทีนี้
ให้กอกิล่าไปไหนแล้วเนี่ยพระเจ้าคนเดียวเลย
เจ้านั่นแหละถ้าคืนให้ข้าแต่แรกก็จบแล้ว
ฮะเจอแล้ว
โอ๊ย
อุ้ย พังหมดแล้วอะแล้วข้าจะดูรูปฟังเพลงได้ยังไงล่ะทีเนี้ย โอ๊ยหมวกขนนกข้าเลอะเทอะหมดแล้วอะ
ยังจะมีอารมณ์มาห่วงของพังหมวกเลอะอีกตอนนี้พวกเราหลงทางแล้วรู้ไหม
ฮะแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ข้าเห็นก๊อกกีล่าวิ่งไปทางนั้นลองเดินไปดูก็แล้วกัน เฮ้ย โอ้ยปีนไม่ถึงอ่ะแบบนี้จะรู้ได้ไงว่าพราวกับน้อยหน่าอยู่ไหนแล้ว
ใจเย็นๆรอกันมาช่วยตรงนี้แหละเดี๋ยวก็คงติดต่อได้กินซาลาเปากันดีกว่ามามา
เจ้านี่ใจเย็นหรือเห็นแก่กินกันแน่เนี่ยข้าชักแยกไม่ออกแล้ว
<coughs> โหยแรงอ่ะ
ไหนจะบอกว่าถ้าเดินมาทางนี้เราจะกลับไปที่โรงเรียนได้ไงแต่นี่เรากลับมาที่เดิมอีกแล้วนะ
ข้าแค่บอกว่าลองเดินมาดูก่อนข้าจำทางไม่ได้พอๆกับเจ้านั่นแหละ
ถ้าออกจากที่นี่ไม่ได้ข้าก็จะไม่ได้ดูรูปสวยๆไม่ได้ฟังเพลงที่ชอบไม่ได้ดมกลิ่นน้ำหอมทุเรียนพันปีไม่ได้กินบะหมี่เผ็ดระเบิดด้วยแล้วก็ไม่ได้นอนบนที่นอนขนนกนุ่มๆอีกแค่คิดข้าก็ทนไม่ได้แล้ว
พราวใจเย็นๆนะถึงเจ้าจะไม่ได้ทำอะไรที่ชอบแต่ตอนนี้เจ้าก็มีความสุขได้กับธรรมชาติรอบตัวนะ
ข้าไม่สนนะข้าต้องการของชอบของข้าเท่านั้น
พราวพราวเป็นอะไรไปนะแย่แล้วทำไงดีเนี่ย
ทำไมข้ารู้สึกทรมานแบบนี้
ก็เพราะเจ้าไม่ได้ดูไม่ได้ฟังไม่ได้ดมไม่ได้กินไม่ได้สัมผัสสิ่งที่เจ้าชอบไงเล่า
แล้วข้าต้องทำยังไงถึงจะหายทรมานสักที
ก็ต้องทำทุกทางให้ได้สิ่งที่เจ้าต้องการกลับคืนมานะสิอย่าลืมว่าชีวิตเจ้าอยู่ได้ด้วยความสุขจากการได้ดูได้ฟังได้ดมได้กินได้สัมผัสสิ่งที่เจ้าชอบเท่านั้น
ใช่ข้าต้องเอาความสุขของข้าคืนมา
เออพราว
แย่แล้ว พราวถูกปีศาจจอมลุ่มหลงครอบงำจิตใจอยู่ พวกศิลาจะจัดการแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร โปรดติดตามในตอนต่อไป
คำทำคำไทย
คำทำคำไทย
เป็นอะไรศิลาทำหน้าเหมือนโกรธใครมา
เจอคนทำตัวน่าโมโหมาน่ะสิ ข้าน่ะอยากด่าออกไปแรงๆเลย แต่โชคดีที่ข้าปิดปากทันเฮ้ย
นี่แหละเขาเรียกว่าสำรวมอินทรีย์หรืออินทรีย์สังวร
อินทรีย์สังวรแปลว่าอะไรเจ้าปัน
อินทรีย์สังวรคือความสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายและใจเหมือนเจ้าที่มีความสำรวมคือมีสติยับยั้งไม่ให้ปากพูดด่าออกไปไงล่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองข้าจะพยายามมีอินทรีย์สังวรให้มากก็แล้วกัน
ดีมากดีมาก
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย ในตอนต่อไปพราวกับน้อยหน่าหลงทางอยู่ในสวนหินแถมพราวยังพลัดตกลงไปในหลุมลึกแย่แล้วสิเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมกันนะครับ